เมื่อยแล้วมันก็ตกลงมา
โอ้
แม่มาถอกแม่
มีผลบ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะอ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็อ่ามาทางบ้านลำพันอีกคือเก่าเนาะก็มีทางอ่าบ่าวจันเพิ่นเข้ามาหาอ่าทางสาวจวนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มานำกันเนาะมื้อนี้มานำกันสามคนเนาะก็มีทั้งอ่าบ่าวจันบ่าวเซียงเนาะก็มามอบอ่าข้าวของให้ทางสาวจวนเนาะอ่าที่นี่บ่าวบุญก็มานำกันก็เลยอ่า ได้มีโอกาสเนาะซื้อกระเป๋าหรือว่าอ่ากระเป๋าที่ว่าไอ้ไว้เขางำเฮียนน่ะพี่น้องเอ้ยก็บ่าวบุญก็เลยสิซื้อกระเป๋ามาให้น้องพดเนาะมาทางนี้พอดีเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเพราะว่าก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะสิได้ผ่านมาก็เลยซื้อมาให้เลยมื้อนี้เนาะโดยก็ซื้อมาแต่กระเป๋าล่ะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าอ่าทางน้องน้อยเพิ่นสิมักหรือบ่สีที่บ่าวบุญซื้อมาเนาะไปจั่งใดก็อ่าเข้าไปหาทางน้องพดเพิ่นเลยเนาะก็มามื้อนี้ก็คือสิอันหาปูหาปลาหรือว่าหาหงหาหอยอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็เดี๋ยวไปก็เห็นเพิ่นนั่งอ่าจิ้มหมักขี้หอยอยู่กับแม่เพิ่นเนาะโดยปะไปอ่าทักทายสบายดีทั้งน้องพดและอ่าแม่เพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยอ่าบ่าวบุญอ่าเดี๋ยวไปก็เห็นเพิ่นนั่งอ่าจิ้มหมักขี้หอยอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าใกล้สิตกแล้วฝนก็เนาะเพราะว่าครึ้มแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิตกลงตอนใดเนาะโดยเพราะว่าอ่ามาพร้อมฟ้าพร้อมฝนอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะโดยอ่าเนาะพี่น้องอ่าทางน้องพดเพิ่นก็นั่งจิ้มหมักขี้หอยอยู่กับแม่อืมอืมจิ้มหอยอยู่เนาะอันนี้
น้องเนาะ
โดย
โดยสบายดีเนาะ
เออสบายด
สบายีดีสบายดีอืมหากระจิ้มนี่บ่
โดย
เอออ่ะให้อันนี้ไปให้
ข้าวบ่ได้กินเพราะว่าฝนตก
ฝนตกบ่ทางนี้เช้านี่น่ะ
ก็เลยบ่ได้กินตกอะไร
อืมเช้านี้ฝนเช้านี้ฝนตกเนาะทางนี้เนาะโดยโดย <laughs> หากะหากะจิ้มได้หน่อยเดียว
ได้หลายแล้วพู
อืมอืมอืมต้มแบบอันมีขี้เหงื่อขี้ตองได้บ่นี่นะ
โดย
<laughs>
พัดสิดูเหลือก
เออคือจั่งใดเราก็จิ้มเอาหัวมันอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดยอันนี้ทางพ่อเพิ่นเฮ็ดหยังซั้นน่ะ
จ้าเพิ่นเฮ็ดเพียงเฮ็ดกินเพียง
สบายดีเนาะพ่อเนาะเฮ็ดหยังอยู่เด้ <laughs> เออสิก้อยหอยบ่อืม <laughs> กินแต่หอยเนี่ยเนาะ
คิดแต่หอยนี่แหล้ว
อืมโดยโดย นั่นเด้ อืมจิ้มคู่มือบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดย
อืม ถือว่า หลายพอสมควรเนาะหอยเนาะ
โดย
อ่าหาคู่มือ คนหาก็บ่มีแต่เราเนาะ
โดย
ไผก็หา อืม ไก่น้อยก็ออกมาคู่มือ
โอ้ยคู่มืออะไร
<laughs> เลย <laughs> เออ นี่ น้องน้อยบ่ได้ออกมาบ่มื้อนี้
บ่ได้ออกอยู่บ้านยันฝนตกอือฮึ
ยามฝนตกอืม โดยโดยใกล้แล้วนี่เนาะ มืดมาแฮงแล้วมื้อนี้
เออมืดมาแล้วพุ
ป๊อโตคือสิแม่นพายุก้อนใหญ่เนาะนี่เนาะ
<laughs>
<laughs> จิ้มแล้วอยู่บ่หอยบัดนี้
จังว่านี่แหละ
อืม
ป้าเด็กน้อยซ้ำอยู่บ้าน
อื้อหือเพิ่นอยู่
อะไรพอเพิ่นเมื่อแล้วแม่คนอยู่บ้านฮะ
อืม
บักหำฮะ
อยู่ อยู่กันสองคนบ่อยู่บ้าน
แม่นแหละอยู่กับสองคนนั่นแหละกับอ้ายฮะแหละ
อ๋อ
อ้ายหันยันนอนฮะ
โดย อืมอืม นี่เนาะ สิจิ้มแล้วอยู่บ่ซะเพิ่นสิมาแล้วนี่
แล้วแล้ว
ถ้าบ่แล้วเก็บไว้บ่น้องอะ ฮะ
เอาไว้ที่อยู่เฮือน
<laughs> เอามาจิ้มอยู่เรือน
โดย
อืม <laughs> กระปุกยังปุกปลาแดกบ่เนี่ย
ปุกปลาแดก
เออ
ผู้ตักปลาแดกก็มีแต่นอนเลย
มีแต่นอน
<laughs>
<laughs> อ้าโต เนาะเอาเกลือปลาแดกเป็นนัวมาข้างแน่นี่ อืมแม่นแม่นปลาแดกธรรมชาติเนาะ อ่า ปลาแดกธรรมชาติมันก็มีนงมีหนอนแน่เนาะ
นอนแล้วเด็กน้อยไข่แล้วเขาบอัด
อืม <laughs> โดย อืม ได้ไปส่งอยู่บ่หอยมื้อนี้
ชงอะไรชงอยู่บ้าน
อืมส่งอยู่บ้านมื้อนี้
โดย
อ่า โดยโดย <laughs> มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะหอยกะ
โดย
ซึ มื้อนั้นก็ยังกินยังบ่ทันเบิดอยู่
ยัง
<laughs>
<laughs> ที่กินแกงเขาได้เนาะ
อ่า โดย อืมยังกินยังบ่ทันเบิดก็ส่วนหลายเพิ่นก็อ่า กินกับตำบักหุ่งหั้นนะ
แม่แหละ
เออแต่ยังบ่ทันเบิด
<laughs>
อ่า <laughs> เพิ่นก็ก้อยกินนำกินกับตำบักหุ่งนำแต่มันก็หลายเนาะกินยังบ่ทันเบิด
โดย
อืม ฟ้าฝนก็สิมาแหละ
อืม
อ่าตกบาดนี้เนาะ
ว้าแต่พวกลงถมนี่เนาะเอาใส่มองใส่แมงนี่แต่อีต้นเขา
อืม เนาะ เพิ่นใส่หม้องนี่เพิ่นกางไว้ซั้นเลยบ่
โดย
เออ โดยโดย ฝนตกฝนหยังเพิ่นก็แข่งเลยบ่
แข็งฮะเด้บ่แข็งเฮ็ดได้ซะ
โอ้
คันล้มแล้วก็บ่ออกย่า
โดย อืมโดย มันก็เลิกเติบอยู่บ่น้ำแม่น้ำนี่
เลิกแล้ว พุ่นแล้วไปมาอันนี้พุ่นแล้ว
โอ้ปลายไม้นี่พุ
โดย
อ๋อโต บ่กล้าลงนะเฮา
<laughs>
<laughs> อืมมื้อ
ถ้ามันคลองก็บ่ได้ลงแล้วมีแต่ใช้แต่ดึงแล้วแหละฮะ
อืมโดย อืม มื้อนี้เอาหมากบัวมาขายนำเนาะมื้อนี้
โดย
โดย
อืม
พวกบัวมันก็บ่เคยงามบ่เคยมีแหละบัว
อืมเพิ่นมาส่งบ่หรือว่าไปเอาเองบัดนี้
ไปส่งมื้อนี้มาส่ง
มาส่งอืมอืมอืมโดย
บ่ได้ไปแล้วรถลังมันก็ยาก
อ๋อ
รถมันก็ไปก็มันบ่เคยดีมันตาย <laughs> นำทาง
<laughs> ใส่หม้องอยู่ว่าจ้ะมื้อนี้น้องล่ะ
บ่ได้ใส่มื้อนี้
บ่ได้ใส่ครับ
เจ็บขา
เป็นหยังน่ะ
จักกับเพิ่น
ฮะ
<laughs> ไปดุ
ล่มบ่
เออน้อยหั้นแหล้วบัวมันเบิดแหละ
บ่ได้เล่าเจ็บเองมัน
ฮะ เป็นหยังนะ
เจ็บเองมัน
เจ็บเองมัน
โดย
อืมย่างบ่ได้บ่
ได้อยู่มันหักเจ็บ
มัดละสิบ
เจ็บหม้องใดน้องล่ะ
เจ็บใน
สามมัดซาว
หม้องขะนองนี่
โดย
อื
บองคอนี่นั่นแหละ
มหม้องข้อ โดยโดย ย่างหลายโพดเนาะ
โดย
อืมโดยโดย อืม เพิ่นมาซื้อหมักบัวเลย <laughs> หอยก้านเมื่อคืนนี่บ่น้องล่ะ
โดย
อืม
หายากได้น้ำ
เจ้าเจ้ายังไปก้านอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ไป
ฮะ
มีแต่งมเอา
มีแต่งมเอาในนี่บ่
โดย
อ๋อ แต่ว่าก้านนี่มีแต่พ่อบ่พ่อกับอ้ายบ่
โดย
เออ โดยโดย จิ้มง่ายอยู่บ่นี่น่ะคือปอดปอดออกแท้
ง่าย โดย
<laughs> ยันบาดมือบ่
หือ
อืม ก็คืออ่า มันต้มต้มนี่ต้มสุกแล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดยป้อผ้าเดือมแมบๆแมบๆอยู่บัดนี้ อ่าสิแล้วก่อนอยู่บ่นี่เนาะจิ้มหอยอ่านบาดมือแล้วจัก <laughs> โดยโดยอืมโดย โดยฝนก็มาแล้วพุ่นน่ะ อ่าแต่ว่าน้ำน้ำสิมาแห้งบ่จักมื้อนี้เนาะ อืม ยันน้ำท่วมอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ สายน้ำอ่าสายฝนกำลังมาแบบว่า ฟ้าร้องตุ้มตั้มตุ้มตั้มลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวบุญจักสิหาหลบฝนอยู่นี่จักว่าสิเปียกอยู่อยู่จักเพื่อสิท่าอ่าทางบ่าวจันทร์เพิ่นออกมาเนาะบ่าวจันทร์เพิ่นก็เข้าไปข้างในบ้านพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เข้าไปกับบ่าวเชียงน้อยเนาะเพิ่นมีอ่าข้าวของไปมอบให้ทางสาวจวนพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวบุญก็อ่าแวะหาน้องพดเลยมื้อนี้เพราะว่า อ่าได้มาทางเดียวกันก็เลยซื้อกระเป๋าใส่ปึ้มมาให้น้องหละแต่บ่รู้ว่าน้องหละสิมักหรือบ่ อืม ไปล้างมือมาเบิ่งดู อ่าแล้วว่าซื้อมาถึกใจบ่นี่สีมันนี่ อ๋อลมดีบ่นี่เนาะ
พอดีเนาะ
อืม
จังได้แล้วบาดนี้
โดย ก้อยหอยกินข้าวเดี๋ยวนี้บ่
แม่น ของธรรมชาติได้ดีเลย
อื
หอย
หอย
หอยนี่แหละหอยเชอรี่นี่แหละ
หอยเชอรี่นี่บ่
เจ้า
โอ้โต
ไปหมดเลย
ลมอีหลีบาดนี้ โอ้โต พายุพายุเข้าแล้วมื้อนี้
บ่แห้งมาได้หรอกผม
อ่าถ้าว่าลมสิก็ ฝนนี่คือสิบ่แห้งเนาะ อืม โดยโดย
มันไปเหนือบ่ ตายกว่า
กินข้าวเที่ยงบ่นี่นึกว่า
ยังยัง
โอ้ข้าวเที่ยงเป็นข้าวห้าโมงบ่
แม่ มาแต่งมหอย
มาแต่งมหอยไปงมใช่พ่อไปงมมา
แค่งาน ขาย
โดยโดย
นี่บอกตาครับ
<laughs> พอได้อ่าซื้ออยู่ซื้อกิน
โลสองพันห้าขาย
อืมโดย
โอ้โห
อ๋อฝนมาแล้วพุ่นน่ะ เนาะ หาหม้องหลบฝนได้จักหน่อยนะ นี่ถ้าว่าซื้อเป่ามาให้นี่ สิถูกใจบ่เนาะสีนี่ ลองลองลองดู แม่นแบบนี้อยู่บ่ ฮะ <laughs> มันแม่นอยู่บ่ ลมแรงเนาะ โอ้ย <laughs> ฮะ งาม ถูกใจบ่สีมันก็ เออบ่าวก็บ่รู้เนาะว่ามักสีใดแบบใด รู้แต่ว่าถุงพายเนาะ เออสิ้นเสือถูกใจเบิดเลยบ่ พอดีเบิด <laughs> ลมแรงขนาดขนาดนั้นเลย เนาะ ถือว่าลมแรงพอสมควรแล้วตอนนี้โอ้ผมว่า งอย <laughs> อ่าบาดนี้เนาะมาพร้อมฟ้าพร้อมฝนนี่ดิ เนาะ แล่นตามทาง ไปเก็บน้ำออกกันบ่ รถเหยียบได้พาหมอ เก็บความออกไว้ก่อนเนาะ อืม เก็บแล้วเด้อข้าวของ เออมื้อนี้มีมีหอยปังน้ำเนาะมื้อนี้ หอยปังน้ำ เออหมักบงบัวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวอยู่นี่บ่มื้อนี้น่ะ อ๋อจูไฟอันต้มหอยอันบ่ อืม มีหยังนี่นกหยังอันนี้น่ะ
นกเหยา
อ๋อมันถึงมอง อืมโดย ถึงมองเนาะ <laughs>
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
โดยโดย เองเนาะ เอ่อเดี๋ยวเร่งมือเร่งมือเร่งมือ สิแล้วบ่นี่ <laughs> เอ บ่แล้วก็หอบเพิ่นแหละเมือเรือนเพิ่นแหละเนาะ
ยังไม่ได้หรอกคน
อืม
โอ้มัน
หูแฮะ
กำลังมาแต่ว่ามันยังมาบ่ฮอด อืม โดย <laughs>
ไอ้ครับผม
โดยก้อยหอยกินกับข้าวเนาะ แซ่บพี่น้องใส่หมูแดงส้มๆ เนาะ อันน้องหลาจิ้มนี่คือเอาอันปลามาลงเลยเหรอวะ เออ คล่องแคล่วขนาด มันต่างคนจิ้มได้มื้อนี้นะ ฮะ บ่ต่างกะยาเนาะนี่มันลมแรง ครับ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายเนาะเสียงลมมันก็แรงอยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เพราะว่าอ่ามันมา แบบพายุคือพายุสิเข้านี่พี่น้องเอ้ย มันโล่งเนาะมันอยู่อ่า สุยพี่น้องเอ้ยอยู่สุยมันเลย โล่งบ่มีต้นไม้ต้นตอกอิหยังมันก็เลยลมพัดแบบ มาแรงเนาะ มันก็เวลาก็ใกล้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณ ห้าโมงปลายเนาะ สายฟ้าสายฝนแรง เนาะ สู้ๆน้องละจักหน่อยก็แล้ว ว่าสิจิ้มซอยอยู่ก็อ่าย้านลำบากมือพี่น้อง <laughs> สู้สู้น้องพดบ่ได้ดอก มื้อนี้วันที่หยังแล้วมื้อนี้ สิบแปดบ่ เข้าโรงเรียนนี่วันที่หนึ่ง
ที่เก้าเก้า
ยี่สิบเก้าสิมานี่บ่
เดือนสิบเก้า
อ๋อ บ่แม่นบ่แม่นสิ้นเดือนเนาะ อีกสองสามมื้อนี้เด้อว่าวันที่สิบเก้า
อาทิตย์หน้าเดือนหน้า
หน้า สิบเก้าเดือนหน้าบ่ บ่แม่นวันที่หนึ่งบ่นี่
ถามมาครูว่าวันที่สิบเก้า ในครูบางคนก็ว่าว่าเศร้าก็เศร้าหา
อ้าวเว้าบ่คือกันอีกเนาะ
จักว่าแนวใด
<laughs> เด้อเด้อ ผู้หนึ่งถามผู้หนึ่งว่าว่าว่าวันที่หนึ่งอีกผู้หนึ่งว่าวันที่สิบเก้า
เด้อ
อืมเว้าแนวใดเนาะแบบ มื้อของวันแล้วบ่ เออ เด้อเด้อ อันนี้กาบมันบ่ล่ะ เออ กาบมันเอาไปจิ้มได้บัดนี้
รู้สึก
เขาบ่ได้กินบ่
ลงของ
แล้วมันบ่เมื่อยบ่
เมื่อยแล้วมันก็ตกลงมา
โอ้
แม่มาถอกแม่
หนีฝนบ่ หนีฝนเข้ มาเนาะเพิ่นก็ได้
บ่แล้วผมฟองน้ำมันเรื่อง
โอ้เรือสิล่มบ่ <laughs>
แม่เธอล้มลงก็ทำมามา
เออของแรกมันเป็นคลื่นเนาะ
เป็นพืช
อ่าให้คือคือคลื่นทะเลนี่เพราะว่ามันลมแรงเด้อ่าตอนนี้ก็ลมโอ้โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าฟังสิบ่เข้าใจปานใดเนาะเพราะว่าเสียงลมแรง
ทะเลนี่ ลมแรงลมแรงแล้ว
<laughs> แต่หอยสลีอย่างเดียวมื้อนี้
ต้องไปสลี
ไปแล้ว <laughs> ไกลแล้วไกลแล้วอ่าขายในบ้านเลยมื้อนี้บ่ได้ไปส่งบ่
เดิน
ครับแล้ว
ตก
ถ้า
ห้องน้ำ
ถ้าลมสิก็บ่น่าตกเนาะ
เออ บางมื้อก็บ่ตก
แต่ว่าเช้านี้ตกบ่นี่น่ะ
รถน้ำมันก่อนนี่
เออเพราะว่าแถวผ่านมาก็ตกอยู่แต่ว่าบ่แรงนะอ่าตกค่อยๆเออยังเหลือบ่หลายเหลือบ่หลายถือว่าไวอยู่เดะมืออาชีพเด้แกะหอยมือจนว่าลอกมาจักฮะ <laughs> แกะหอยเนาะเจ็บหัวเข่าบ่ได้ได้ทายาอยู่บ่
ยังหากะเจ็บวานนี้
เจ็บวานนี้
โดย
เออเจ้าล้มบ่จัก
บ่ได้ลบ
แต่เจ็บเองบ่
ตากโตตากเนี่ย
โดย
เจ็บแรงอยู่บ่
ไว้
ปั่นเขาก็ย่างก็บ่ได้
เออเป็นเอ็นเป็นเข่งบ่
โดย
เออเป็นหม้องอันหัวเข่าแล้วบ่
โดย
ซื้อยาเนาะลองนวดเบิ่ง
เรื่องก็ไม่ได้ใส่กันแน่ค่ะ
ตอนนี้ก็ลมก็เริ่มอ่าเบาลงแล้วเนาะแต่ว่าคือสิบ่ตกดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ตกดอกมัน
เนาะบ่ตกดอก
โลกตกเลย
อ่าแต่ว่าทางนั้นน่ะตกเนาะ
ตกมันก็สิฮ้อนนี่แหละ
<laughs> สิฮอดอยู่ทางนี้ก็เนาะ
เอ๊ะ
เลยเด้อลมพัดลมเพปลิวเบิดอิหยังก็ได้
เดี๋ยวจะยังยังน้อยหน้า
โดย
หนาวก็หนาวแล้วบาดนี้
อ่าถ้าน้ำท่วมนี่พากันขึ้นมาอยู่พี่เบิดเลยบ่
มันอยู่ที่มัน
ในบ้านนี่ก็ทยอยกันออกมาเบิดเลย
เต็มนี่แหละสูงเลย
อ๋อปีหนึ่งนี่เคยอพยพจักเทื่อ
ปีพอจะปีหนึ่งปี
ทุกปีบ่
โดย
หมายถึงว่าอพยพออกมาจากบ้าน
โดยเอามาปี
คือออกมาทุกปีเลย
โดย
บ่มีปีใดที่ว่าอันแบบบ่ได้ย้ายข้าวของบ่
บ่มีบ่มี
อ๋ออันนี้อันนี้ถือว่ายังบ่ทันได้ออกมาในปีนี้เนาะ
ยัง
อืมเพราะว่าฝนมันอ่ายังบ่ทันแบบว่าน้ำบ่ทันมาปานใดเนาะ
โดย
อันนี้ถือว่ายังบ่แม่นหน้าฝนรินปานใดเนาะ
โดย
ถ้าว่าฝนรินกว่านี้คือสิน้ำเบิดทางนั้นเพราะว่าน้ำมันหลาย มาหลายทิศหลายทางเนาะ
มาหลายทางมาบ่ท้อ
น้ำออกออกจะยืดเนาะน้ำอันนี้ก็ระบายลงบัดนี้เนาะ น้ำน้ำเซน้ำหยังก็เข้ามา
มันบ่มีทางไปมันก็ยุ่งยุ่งเขายุ่งเขาก็ได้ว่า
ถือว่ายังทันได้ย้ายอพยพเนาะปีนี้
แต่ย้าย
<laughs>
เดี๋ยวเราก็ย้ายสุดเลยบ่จักงัวบ่จักควายบ่จักคนเลยหมูหมาเป็ดไก่เต็มนี่เลยมีพี่น้องไปบ้านพี่น้องเลยยังมีพี่น้องเลย
เอาขึ้นมานี่ แต่ว่าได้ได้อพยพทุกทุกปี
ปี
โอ้ โดยโดยเพราะว่ามันอ่าอยู่บ่ได้เนาะน้ำว่าพื้นที่มันต่ำ
เพื่อนฝูงเนี่ยเขาเลยของหน้าก็คืนเขาไปนอนบ่ถูกก็นอนอยู่ที่
เรือนสองชั้นจุบ่
มาเลย
อ๋อผ้าดังแฮงนี่ย้านเออจั่งใดก็เราก็อ่าสิต้องเดินทางต่อแล้วบัดนี้ <laughs> ย้านฟ้าเดือมฟ้าดังหาหลบของหลบฝนก่อนโดยโดยให้ทางทางแม่เพิ่นลอกแกะเบิ่งขี้หอยให้แล้วอันนี้ก็เข้าบ้านบ่นี่
โอ้ย
เออโดยโดยนะจั่งใดเรากลับก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ยสบายดี
โดย สู้ๆต่อไปถ้าว่าซื้อกระเป๋ามาให้ก็ใจอยู่บ่
โดย
สีชมพูต้องเด้ <laughs> แต่ว่าก็บ่รู้สิซื้อแบบใดมาให้น้องหล้าว่าเป็นกระเป๋าพายเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าใช้ได้เนาะอืมโดยโดย
เอายังตอนอ้ายตอนแล้วแม่เอายังตอนอ้าย
<laughs> โดยบ่เป็นหยังดอกแม่
เอาแท้
เออตอนเรื่อยแล้วอืมโดยยังพอได้จ่ายได้กินเนาะ
โดย
ถ้าบ่หาแบบนี้ก็จักสิหาหยัง
แต่ว่าถ้าบ่มีแนวหาบ่มีแนวซอก
โดยโดยก็ยังดีเนาะยังมีอ่าปูปลาหอยพอได้หาอยู่หากินเนาะ
โดย
หาเหลือมแฮงแล้ววันนี้โอเคเนาะบัดนี้ฟ้าเหลื่อมแฮงฟ้าร้องแฮงแล้วพี่น้องเอ้ยขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะโดยโดยสบายดีทั้งแม่ทั้งน้องเพิ่นเนาะโดยโดยี
อ่ะ สบายด
สบายดีโอ้ยพี่น้องเอ้ยย้านฟ้าเหลื่อมฟ้าดังฟ้าดังอย่างแฮงเลยเนาะพี่น้องเนาะลมมันแฮงกินนี่อ่าฝนก็เริ่มลงปรอยๆแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะบัดนี้บ่าวบุญก็สิต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าทั้งลมทั้งฝนมาแล้วฟ้าร้องฟ้าเหลื่อมมาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญก็ย้านคือกันพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะจั่งใดมื้อนี้บ่าวบุญก็ต้องอ่าขอลาพ่อแม่พี่น้องไปพร้อมกับสายฟ้าสายฝนเนาะอ่าสุดท้ายนี้เนาะบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนะทั้งพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าเนาะก็ไว้พ้อไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญจะต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนาะไปแล้วสวัสดี.